สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรับชมคลิปวิดีโอ การฝึกปฏิบัติการภาคสนาม ในรายวิชาวิธีการทางประวัติศาสตร์ และการศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ณ วัดราชบูรณะ ตำบลท่าวาสุกรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดราชบูรณะ ตั้งอยู่ตำบลท่าวาสุกรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริเวณเชิงสะพานป่าถ่าน สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1967 โดยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยา มูลเหตุของการสร้างวัดนั้น อันเนื่องมาจากสมเด็จพระอินทราชา หรือเจ้านครอินทร์ พระมหากษัตริย์ลำดับที่ 6 แห่งกรุงศรีอยุธยาเสด็จสวรรคต จึงเกิดการแย่งชิงราชสมบัติขึ้น ระหว่างเจ้าอ้ายพระยากับเจ้ายี่พระยา ถึงขั้นสิ้นพระชนม์ด้วยกันทั้งสองพระองค์ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยา จึงได้รับการสืบทอดราชสมบัติ และโปรดเกล้าให้สถาปนาพระอารามขึ้นบริเวณที่ถวายพระเพลิงพระเชษฐาทั้งสองพระองค์ ให้นามว่าวัดราชบูรณะ พร้อมนำทรัพย์สมบัติจำพวกทองคำและสิ่งของมีค่า เก็บเอาไว้ใต้ฐานพระปรางประธาน ด้วยวัดราชบูรณะมีสิ่งปลูกสร้างทางสถาปัตยกรรมที่หลากหลาย ประดับด้วยลวดลายปูนปั้น ประติมากรรมที่สวยงาม และในกรุพระปรางวัดราชบูรณะ มีภาพจิตรกรรมสมัยอยุธยาตอนต้น และพบโบราณวัตถุ ทรัพย์สมบัติจำพวกทองคำ และสิ่งของมีค่ามากมาย ผู้ศึกษาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และมีความสนใจที่จะทำการศึกษาในประเด็นดังต่อไปนี้ 1. สถาปัตยกรรมของวัดราชบูรณะ 2. ประติมากรรมที่พบในวัดราชบูรณะ 3. จิตรกรรมภายในกรุพระปรางวัดราชบูรณะ และ 4. โบราณวัตถุภายในกรุพระปรางวัดราชบูรณะ ประเด็นที่ 1 สถาปัตยกรรมของวัดราชบูรณะ ประกอบไปด้วย 1.1 แผนผังวัดราชบูรณะ และ 1.2 ลักษณะของสถาปัตยกรรมวัดราชบูรณะ แผนผังวัดราชบูรณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าไปทางทิศตะวันออก โดยพระปรางประธานเป็นศูนย์กลางของแผนผัง ล้อมรอบด้วยวิหารราย เจดีย์ราย และเจดีย์ประจำมุม ถัดออกมามีแนวกำแพงเป็นอาณาเขตของวัด มีซุ้มประตูสำหรับใช้เป็นทางเข้าและทางออก อยู่ทางด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ซึ่งแผนผังของวัดราชบูรณะนั้น ผู้ศึกษาได้แบ่งแผนผังออกเป็นสองส่วน โดยใช้ระเบียงคด สีแดง เป็นเกณฑ์ ดังนี้ แผนผังด้านในระเบียงคด ประกอบไปด้วย พระปรางประธาน สีเหลือง เป็นศูนย์กลางของวัด หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตั้งอยู่บนฐานไพทีร่วมกับเจดีย์รายฐานแปดเหลี่ยม สีน้ำเงิน จำนวน 14 องค์ เจดีย์ประจำมุมทรงแปดเหลี่ยมองค์ระฆังกลม สีชมพู จำนวน 4 องค์ มณฑปทางทิศใต้ สีฟ้า จำนวนหนึ่งหลัง ภายในระเบียงคดมีเจดีย์ประจำมุม สีชมพู เหลือร่องรอยของฐานเจดีย์อยู่ที่มุมทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และทิศตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน2องค์ แผนผังด้านนอกระเบียงคดประกอบไปด้วย พระวิหารหลวง สีเขียวจำนวน1หลัง พระอุโบสถ สีม่วงจำนวน1หลัง ล้อมรอบระเบียงคดด้วยเจดีย์ประจำมุม สีชมพูจำนวน4องค์ เจดีย์ราย สีน้ำเงินจำนวน21องค์ วิหารราย สีส้มจำนวน6หลัง โบราณสถานอื่นๆที่พบภายในวัด สีดำจำนวน1หลัง และซุ้มประตู สีน้ำตาล ใช้เป็นทางเข้าและทางออก2ด้าน คือทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตก เชื่อมเข้าด้วยกันด้วยแนวกำแพง สีขาวทั้ง4ทิศ ลักษณะของสถาปัตยกรรมวัดราชบูรณะ ประกอบไปด้วย 1. พระปรางประธาน ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของวัด ก่อด้วยศิลาแลงเป็นวัสดุหลัก มีการก่ออิฐถือปูน ประดับตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้น และประติมากรรมรูปต่างๆ แบ่งโครงสร้างของสถาปัตยกรรมออกเป็น3ส่วน ได้แก่ ส่วนฐาน ประกอบไปด้วย ฐานไพที คือฐานล่างสุดในการรองรับพระปรางประธาน เจดีย์ราย และเจดีย์ประจำมุม มีฐานเขียง เป็นฐานรองรับพระปราง1ชั้น เหนือขึ้นไป เป็นส่วนฐานลูกฟัก ฐานเชิงบาท ในการรองรับส่วนเรือนธาตุ ส่วนเรือนธาตุประกอบไปด้วย ซุ้มจรนำ เป็นซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปยืน ในด้านทิศเหนือ ทิศตะวันออก และทิศใต้ มีตรีมุขยื่นยาวออกมาทางด้านทิศตะวันออก โดยมีเจดีย์ยอดทรงระฆังตั้งอยู่ด้านบน ฐานเรือนธาตุเป็นชั้นบัวเชิง ที่ประดับลวดลายบัวหลายแถบ มีบัวรัดเกล้าอยู่ด้านบนของเรือนธาตุ ประดับลวดลายคล้ายคลึงกับบัวเชิง รวมทั้งประดับแถวลายเฟื่องอุบะใต้บัวรัดเกล้า ทั้งนี้ในส่วนพระปรางวัดราชบูรณะยังมีเชิงบาทครุฑแบก คือชั้นที่ต่อขึ้นไปจากเรือนธาตุรองรับส่วนเรือนยอด มีรูปครุฑแบก รูปยักษ์ และรูปเทวดาตามมุมต่างๆของชั้น ส่วนเรือนยอดประกอบไปด้วยชั้นรัดประคต เป็นส่วนที่ลดหลั่นกันขึ้นไปของยอดพระปราง ประดับด้วยกลีบขนุนจำนวน5ชั้น ปลายเรือนยอดคือบัวกลุ่ม เป็นส่วนบนสุดของพระปราง ประดับด้วยกลีบขนุนซ้อนถี่คล้ายๆกับดอกบัวบาน มีรูสำหรับใส่นพสูรที่มีลักษณะแยกออกเป็นแฉกๆ คล้ายกับฝักเพกา 2. พระวิหารหลวง เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ซึ่งฐานนั้นมีขนาดความยาว 63 เมตร กว้าง 20 เมตร มุขหน้าวิหารหลวงมีบันได3แห่ง ด้านหน้ามีประตูใหญ่2ช่อง เรือนเหลือผนังข้างที่เจาะช่องหน้าต่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และหลังคานั้น ตามที่ผู้ศึกษาได้ลงพื้นที่สำรวจและเก็บข้อมูล พบช่องที่ใช้ลงลิ่มบนปลายเสา และเศษกระเบื้องที่ทำจากดินเผาในบริเวณโดยรอบ ซึ่งสันนิษฐานได้ว่า ในส่วนของหลังคาวิหารหลวงนั้น คานทำด้วยไม้ และหลังคาทำด้วยกระเบื้องดินเผา 3. พระอุโบสถ อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของพระปรางประธาน ซึ่งฐานนั้นมีขนาดความยาว 47.50 เมตร กว้าง 17.50 เมตร ด้านหน้าพระอุโบสถมีประตู 3 ช่อง และบันได 1 คู่ เรือนมีลักษณะเหมือนพระวิหารหลวงแต่มีขนาดเล็กกว่า ตัวเรือนจะพบว่าไม่นิยมเจาะช่องหน้าต่างเหมือนสมัยอื่นๆ แต่จะเจาะเป็นช่องเล็กๆเรียงกันไปที่ผนังบังคับ และหลังคานั้นตามที่ผู้ศึกษาได้ลงพื้นที่สำรวจและเก็บข้อมูล พบช่องที่ใช้ลงดิ้นบนปลายเสาพระอุโบสถ และเศษกระเบื้องที่ทำจากดินเผาในบริเวณโดยรอบ จึงสันนิษฐานได้ว่าในส่วนของหลังคาพระอุโบสถนั้น คานทำด้วยไม้ และหลังคาทำด้วยกระเบื้องดินเผา 4. ระเบียงคด ปรากฏแท่นชุกชีเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป โดยพระพุทธรูปนั้นจะหันพระพักตร์เข้าสู่พระปรางประธาน พบร่องรอยฐานเสาจำนวน 72 ต้น ทำด้วยอิฐ ก่อเป็นรูปสี่เหลี่ยม ผนังมีลักษณะเป็นแนวกำแพงก่ออิฐถือปูน2ชั้น ล้อมรอบพระปรางประธาน และมีช่องคูหาประดับตามกำแพง และหลังคานั้น ตามที่ผู้ศึกษาได้ลงพื้นที่สำรวจและเก็บข้อมูล พบเศษกระเบื้องที่ทำจากดินเผาในบริเวณโดยรอบ จึงสันนิษฐานได้ว่า ในส่วนของหลังคาระเบียงคดนั้นทำด้วยกระเบื้องดินเผา 5. เจดีย์ เจดีย์ที่พบในวัดราชบูรณะนั้น เป็นเจดีย์ที่มีขนาดเล็กล้อมรอบพระปรางประธาน ประกอบไปด้วยเจดีย์ประจำมุมและเจดีย์ราย นิยมสร้างด้วยอิฐถือปูน ซึ่งมีรูปทรงต่างๆ ดังต่อไปนี้ เจดีย์ทรงปราสาทยอด เจดีย์ทรงปราง เจดีย์ทรงระฆัง เจดีย์ทรงแปดเหลี่ยม เจดีย์ย่อมุม 6. วิหารราย เป็นวิหารที่มีขนาดเล็กรองจากพระวิหารหลวง ตั้งเรียงรายภายในเขตพุทธาวาส โครงสร้างของวิหารรายเป็นอาคารที่ก่อสร้างด้วยการก่ออิฐถือปูน ในส่วนเรือนจะเจาะเป็นช่องเล็กๆเรียงกันไปที่ผนังบังคับ และในส่วนหลังคา ตามที่ผู้ศึกษาได้ลงพื้นที่สำรวจและเก็บข้อมูล พบเศษกระเบื้องที่ทำจากดินเผาในบริเวณโดยรอบ จึงสันนิษฐานได้ว่า ในส่วนของหลังคาวิหารรายนั้นทำด้วยกระเบื้องดินเผา 7. มณฑป เป็นอาคารรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก่อด้วยอิฐถือปูน ผนังก่อสร้างด้วยอิฐเป็นผนังทึบตัน เจาะช่องเปิดผนังเฉพาะทางเข้า ใช้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป 8. กำแพง เป็นแนวกำแพงล้อมรอบสถาปัตยกรรมหรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆภายในวัด ในแต่ละมุมของกำแพงจะมีเสาเม็ดทรงมัน และมีซุ้มประตูใช้เป็นทางเข้าและทางออกของวัดสองด้าน คือทางด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตก 9. โบราณสถานอื่นๆที่พบภายในวัด ผู้ศึกษาได้พบโครงสร้างของสถาปัตยกรรมที่ไม่ปรากฏข้อมูลที่แน่ชัด อยู่ในแนวเจดีย์ราย ทางด้านทิศใต้ของพระวิหารหลวง มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ชั้นแรกเป็นฐานบัวรูปแก้วอกไก่ ผนังตัวเรือนก่อทึบ ทำเป็นช่องเปิดหลอก แบบโค้งกลีบบัวหรือโค้งแบบแหลมทั้งสี่ด้าน ไม่มีประตูทางเข้า ประเด็นที่ 2 ประติมากรรมที่พบในวัดราชบูรณะ แบ่งตามลักษณะของประติมากรรมออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ 2.1 ประติมากรรมนูนต่ำ มีลักษณะเป็นแอ่งลึก หรือนูนจากพื้นขึ้นมาเล็กน้อย สามารถมองด้านหน้าได้เพียงด้านเดียว มีความสูงจากพื้นไม่ถึงครึ่งหนึ่งของรูปจริง ซึ่งลักษณะของประติมากรรมนูนต่ำที่พบในวัดราชบูรณะคือ ลวดลายปูนปั้น ประกอบไปด้วย ลวดลายปูนปั้นของพระปรางประธาน ประกอบไปด้วย ลายกรวยเชิง ลายดอกจอก ลายกลีบบัว ลายหน้ากระดาน และบัวเชิง ลวดลายปูนปั้นของเจดีย์ทรงปราสาทยอด ประกอบไปด้วย ลายขาสิงห์ ลายประจำยามรัดอก ลายเฟื่องอุบะ ลายกรวยเชิง ลายหน้ากระดาน และลายกลีบบัว ลวดลายปูนปั้นของซุ้มหน้าบันพระวิหารหลวง ประกอบไปด้วย ลายกระหนก นาคลำยองหรือนาครวย และใบระกา 2.2 ประติมากรรมนูนสูง มีลักษณะเช่นเดียวกับประติมากรรมนูนต่ำ แต่มีความสูงจากพื้นตั้งแต่ครึ่งหนึ่งของรูปจริงขึ้นไป ทำให้เห็นลวดลายที่ลึก ชัดเจน และเหมือนจริงมากกว่าประติมากรรมนูนต่ำ โดยประติมากรรมนูนสูงที่พบในวัดราชบูรณะประกอบไปด้วย พลแบกหรือยักษ์แบก มีรูปร่างล่ำสัน หัวหัก ทำท่าแบกสิ่งที่อยู่เหนือเศียร 2.3 ประติมากรรมลอยตัว มีลักษณะเป็นรูปต่างๆ ที่สามารถมองเห็นได้รอบด้าน หรือตั้งแต่สี่ด้านขึ้นไป โดยประติมากรรมลอยตัวที่พบในวัดราชบูรณะ สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทดังนี้ 1. งานปูนปั้น ประกอบไปด้วย ครุฑแบก เป็นรูปครุฑทำท่าแบกสิ่งที่อยู่เหนือเศียร มักใช้ประกอบสถาปัตยกรรมส่วนที่เป็นชั้นฐานของเจดีย์หรือพระปรางค์ หรือใช้เป็นรูปแบบวางรองรับพระแท่นที่ประทับ ยักษ์ทวารบาล มีลักษณะเป็นยักษ์แคระ มีเส้นผมขมวดเป็นก้นหอย ทรงสูง ใบหน้ากลม ตากลมโต มีเขี้ยว สวมมงกุฎ สร้อยคอ สังวาล กำไลมือ กำไลต้นแขน ยักษ์ทวารบาลอยู่ในท่ายืน สองมือกุมกระบอง นุ่งผ้าโดยชักชายผ้าออกมาด้านหน้า นาคปัก คือพญานาคห้าเศียร ตั้งประดับบนมุมประธานของชั้นซ้อนลดหลั่นของปราสาทแบบขอม ประดับบริเวณมุมประธานของชั้นวิมาน หรือชั้นหลังคาของปราสาทในวัฒนธรรมเขมร เทพารักษ์ คือผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลรักษาสถานที่ และเป็นผู้คุ้มครองไม่ให้ใครทำสิ่งที่ไม่ดีหรือลบหลู่สถานที่ที่ท่านดูแลรักษาอยู่ พระพุทธรูปยืนปางห้ามแขนพระจันทร์ เป็นพระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถยืน ห้อยพระหัตถ์ขวาลงข้างพระวรกาย ฝ่าพระหัตถ์ซ้ายยกขึ้นเสมอพระอุระ และยื่นออกไปข้างหน้าแสดงมุทราห้าม ซึ่งเป็นกิริยาทรงห้าม พระพุทธรูปยืนปางห้ามพยาธิ คือพระพุทธรูปพระอิริยาบถประทับยืน พระกรซ้ายทอดยาวแนบข้างพระวรกาย พระหัตถ์ขวายกขึ้นเสมอพระอุระ หงายฝ่าพระหัตถ์ออกตั้งแสดงมุทราห้าม 2. งานแกะสลัก เป็นการแกะหรือสลักลงไปในตัวเนื้อวัสดุทุกรูปแบบ เพื่อให้เกิดร่องลึก โดยงานแกะสลักที่พบในวัดราชบูรณะ มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ พระพุทธรูปหินทราย คือโกลนของพระพุทธรูป เป็นการนำหินทรายมาขึ้นรูปเป็นรูปพระพุทธรูปด้วยการแกะสลัก ถักเกลาอย่างคร่าวๆ ก่อนตกแต่งด้วยปูนปั้นหรือลงรักปิดทองจนเสร็จสมบูรณ์ ประเด็นที่ 3 จิตรกรรมภายในกรุพระปรางวัดราชบูรณะ แบ่งตามลำดับชั้นของกรุออกเป็น 2 ชั้น ได้แก่ 3.1 กรุพระปรางชั้นที่ 1 ผู้ศึกษาสามารถแบ่งลักษณะของงานศิลปะออกเป็น 2 ส่วน คือ ส่วนที่ได้รับอิทธิพลจากจีน คือผนังทางด้านทิศตะวันออกและทิศใต้ เป็นภาพของบุคคลต่างๆ เช่น ขุนนางและเด็กที่สวมชุดจีน ภาพเหล่านี้สะท้อนบทบาทสำคัญของชาวจีนในราชสำนักในสมัยนั้น อีกทั้งยังมีตัวอักษรจีนกำกับไปในบางภาพ ส่วนที่ได้รับอิทธิพลจากสุโขทัย คือผนังทางด้านทิศเหนือและทิศตะวันตก เป็นภาพของเทพชุมนุม หรือเทวดาเหาะในช่องภาพ ซึ่งได้รับอิทธิพลจากศิลปะสุโขทัย โดยลักษณะเครื่องทรงและศิลปภรณ์ใกล้เคียงกับภาพจำหลักและลายเส้นในจังหวัดสุโขทัย แม้ว่าภาพเทวดาจะได้รับอิทธิพลจากสุโขทัย แต่ก็ยังมีลักษณะของความเป็นจีนที่แทรกอยู่ในรายละเอียดต่างๆ เช่น ลักษณะตาของเทวดา 3.2 กรุพระปรางชั้นที่ 2 เป็นภาพเขียนที่แสดงถึงเรื่องพุทธประวัติ ชาดก และคติการทำทาสนิทานแบบลังกา โดยมีภาพจิตรกรรมเต็มผนังทั้ง 4 ด้าน และผนังซุ้ม ซึ่งบรรจุเรื่องราวหลายเรื่องไว้ในองค์ประกอบเดียวกัน การจัดวางภาพและเนื้อหา มีการแบ่งเป็นชั้น โดยเพดานกรุเขียนลวดลายดาวเพดาน ตกแต่งด้วยลายเขียนเป็นรูปวงกลมขนาดใหญ่ ล้อมรอบด้วยรอบวงกลมปิดทอง และฝาผนังกรุทั้ง 4 ด้าน แบ่งเนื้อหาออกเป็น 5 ส่วน ได้แก่ ส่วนที่ 1 เป็นเรื่องราวของอดีตพุทธ อาจแสดงให้เห็นว่าดินแดนภาคกลางของประเทศไทยมีความสัมพันธ์กับทางภาคใต้ของประเทศพม่า ส่วนที่ 2 และส่วนที่ 3 เป็นเรื่องราวของพุทธประวัติ ส่วนที่ 4 เป็นเรื่องราวของพระมหาสาวกทั้ง 80 องค์ ยืนพนมมือโดยไม่มีการแบ่งช่องภาพ และส่วนที่ 5 เป็นเรื่องราวของชาดกชาติต่างๆ ประเด็นที่ 4 โบราณวัตถุภายในกรุพระปรางวัดราชบูรณะ สามารถแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆได้ดังนี้ 4.1 สถาปัตยกรรมจำลอง เป็นการสร้างแบบจำลองหรือจำลองโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับสถาปัตยกรรมจริง โดยมีการย่อขนาดหรือปรับแต่งให้เล็กกว่าของจริง เพื่อให้มีความเหมาะสมต่อการนำไปใช้งาน ยกตัวอย่างเช่น พระปรางจำลองทองคำ เป็นองค์พระปรางจำลองซึ่งย่อส่วนมาจากพระปรางวัดราชบูรณะองค์จริง 4.2 เครื่องราชูปโภค เป็นเครื่องใช้สอยของพระมหากษัตริย์ ออกแบบมาอย่างประณีตสวยงาม ให้เหมาะสมเป็นไปตามพระราชอิสริยยศของพระมหากษัตริย์ ทำด้วยวัสดุชั้นดี ยกตัวอย่างเช่น พระสุวรรณภิงคารหรือพระเต้าทักษิโณทก เป็นภาชนะทำด้วยทองคำทรงน้ำเต้า มีพวยคอคอดสูง ที่เชิงฐานและปากดุนลายกลีบบัว ยอดฝาเป็นรูปเศียรพรหมจตุรพักตร์ ส่วนคอที่ต่อกับไหล่ทำเป็นปล้องสามปล้องลดหลั่นกัน รอบไหล่ตกแต่งเป็นลายกลีบดอกไม้ 4.3 เครื่องราชกกุธภัณฑ์ คือเครื่องใช้ประกอบพระอิสริยยศของพระมหากษัตริย์ แสดงถึงคติความเชื่อที่ว่า พระมหากษัตริย์ทรงเป็นเทพเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ เสด็จลงมาจากสวรรค์เพื่อทรงอำนวยความสุขและทรงขจัดทุกข์แก่มวลมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องราชกุฏภัณฑ์จำลองทองคำ ประกอบไปด้วย แส้พัชนีฝักขาม วาลวิชนีทองคำ พัดโบก ธารพระกร พบรวมกับเครื่องสูงจำลองหนึ่งชิ้น คือพัดโบกรูปช้อน และยังมีฉลองพระบาทจำลองขนาดเล็กเหลือเพียงข้างเดียว ทำด้วยทองคำเป็นลายดอกไม้ประดับ 4.4 เครื่องทรงและเครื่องประดับของกษัตริย์และเจ้านาย เครื่องทรง เป็นเครื่องทรงของกษัตริย์และเจ้านาย มีทั้งของบุรุษและสตรี เป็นฝีมือช่างทองชั้นสูงในการทำลวดลายอย่างวิจิตร ทำด้วยทองคำและอัญมณี ยกตัวอย่างเช่น จุลมงกุฎ พระสุวรรณมาลา เครื่องประดับในสมัยอยุธยา เป็นเครื่องประดับงานช่างฝีมือที่ละเอียด ประณีต ทำด้วยทองคำ 100% และทองคำผสม สามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภทตามลักษณะของการใช้งานได้ ดังนี้ ประเภทเครื่องใช้ ยกตัวอย่างเช่น ตลับ จอกน้ำดื่ม ผอบ ประเภทเครื่องประดับ ยกตัวอย่างเช่น กำไล แหวน ทองกร และประเภทการสร้างถวายอุทิศให้ศาสนา ยกตัวอย่างเช่น พระพุทธรูป พระพิมพ์ ต้นไม้ทองคำ 4.5 พระพุทธรูปและพระพิมพ์ พระพุทธรูปสามารถจำแนกออกตามสกุลช่างในแต่ละสมัยได้ ดังนี้ ศิลปะทวารวดี ศิลปะศรีวิชัย ศิลปะลพบุรี ศิลปะสุโขทัย ศิลปะอู่ทอง และศิลปะอยุธยา พระพิมพ์สามารถจำแนกออกเป็นสองสกุลช่างได้ ดังนี้ ศิลปะสุโขทัย และศิลปะอยุธยา 4.6 ประติมากรรมรูปต่างๆ ส่วนใหญ่ใช้ทองคำเป็นวัสดุในการสร้าง ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยกตัวอย่างเช่น พระคชาธารทองคำ เทวดาถือพระขรรค์ และ 4.7 จารึก เป็นการจารึกตัวอักษรของภาษาต่างๆ ได้แก่ อักษรขอม อักษรจีน และอักษรอาหรับ ซึ่งในเนื้อความจะกล่าวถึงนามของผู้สร้างแผ่นทองคำถวาย และในบางแผ่นจะมีการบุเป็นรูปพระพุทธรูปปางต่างๆ สำหรับคลิปวิดีโอการฝึกปฏิบัติการภาคสนาม ในรายวิชาวิธีการทางประวัติศาสตร์และการศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ณ วัดราชบูรณะ ตำบลท่าวาสุกรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จบลงไปแล้ว หวังว่าทุกท่านที่รับชมจะได้รับความรู้เกี่ยวกับวัดราชบูรณะในประเด็นต่างๆ ไม่มากก็น้อย หากเกิดข้อผิดพลาดประการใด ทางคณะผู้จัดทำต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ